วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ในเกม Roblox Map All Star นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกโค้ดนะครับยืม ไอ ดีน้องคนนี้มานะครับเขาบอกว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดสามเลยนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วหรือไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะวิดีโอนี้ผมจะมาแจกโค้ดที่สามนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดของยูทูบเบอร์ใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็นตัวละครนะครับผมจากเรื่อง One Piece นะครับรู้รู้สึกว่าจะชื่อไอ้ผลน้ำแข็งครับ อาร์ โอ คิยิ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้จากโค้ดเท่านั้นนะครับแล้วก็เก่งมากๆด้วยอีกหนึ่งตัว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแต่ว่าวิดีโอนี้มาแบบสั้นๆนะครับฝากกดไลค์คนละทีครับผมแล้วก็มาใส่โค้ดกันเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเงื่อนไขก็คือคุณนั้นต้องเวล สี่สิบ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องเล่น All Star นะครับครบ สี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ Update คิริโตะปล่อยนะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะครบกันแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับซึ่งโค้ดมีชื่อว่า about time snow โอเคโค้ดนี้นะครับน้องเขายังไม่ไม่ไม่ครบนะ นี่ครับเวลายังไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะหา ไอ ดี มาใส่ครบแล้วกันนะครับ ผมได้ ไอ ดี น้องคนหนึ่งมานะครับเขาบอกว่าครบแล้วนะครับมาลองดูใส่กันครับมาใส่ลองดูใส่มาใส่ลองดูเออนั่นแหละนะครับมาที่โค้ดนะครับเนี่ยช่องโค้ดนะครับแล้วก็ก๊อปโค้ดนะครับที่อยู่ใต้วิดีโอหรือว่าอ่าตรง top comment ผมนะครับ ใส่ไปเลย นี่ครับผมตัวละคร Ice X-Marine นะครับผมหรือว่า อาโอคิยิ เป็นร่าง Alternative นะครับผมก็คือรู้คู่ขนานแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันเป็นร่างอะไรอะใครรู้คอมเมนต์ทีเป็นใส่เหมือนกางเกงบ็อกเซอร์นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่เก่งอยู่นะครับอ่าตัวนี้นะครับใครไม่ใส่นะครับใส่เลยนะครับตัวนี้ ไม่น่ามีร่าง Evo นะอันนี้ก็มาแจกโค้ดกันนะครับไม่มีร่าง Evo จริงด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ damage จะเพิ่มทุก wave นะครับผมแล้วก็ตีติด freeze นะครับยืนพื้นนะครับเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจพอสมควรนะครับใครที่สนใจนะฮะใส่เลยครับใต้คลิปครับผมนะครับผมจะใส่โค้ดไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับอ่าดีมากตัวนี้ของฟรีครับอย่าลืมใส่นะผมแนะนำว่ามีโค้ดอะไรมาก็ให้ใส่ใส่กันนะครับในวิดีโอนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์คนละทีนะครับแล้วเจอในคลิปหน้านะครับซึ่งคลิปวิดีโอต่อไปก็อาจจะเป็นโบลอสแล้วเจอกันในโบลอสเจ็ดดาวครับผม